4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ที่ร้านจะหยุดเฉพาะกินเจ เทศกาลกินเจ 10 วันนะคะ ส่วนมากก็จะมาถึงก็ต้องมาทานกุ้งแม่น้ำก็จะเน้นพวกอาหารทะเลหลายๆอย่าง กุ้งหอยปูปลากั้งแก้วล็อบสเตอร์มีทุกอย่าง เจ๊ไข่เองค่ะ เจ๊ไข่เคยเป็นเด็กในครัว ร้านอาหารบางพระฟาร์มนะช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ล้างถ้วยล้างชามอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆเหมือนกับว่าที่พักรักจำเนาะอะไรก็จำแล้วเราก็ชอบทางด้านอาหาร ชอบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเกี่ยวกับอาหารนะชอบหมดอะค่ะ ก็มีหลายอย่างนะคนที่ว่ามาถึงต้องนึกถึงเจ๊ไข่คือน้ำจิ้มของที่ร้าน สาขาเดียวเราทำแล้วเราก็ขยายตรงเนี้ยอยากจะพัฒนาตรงเนี้ยให้มันเหมือนติดอันดับอะไรไปเนี้ยไปเรื่อยๆให้ดีขึ้น ของสดด้วยก็เหมือนกับว่าเอาของดีๆมาขายอะค่ะเน้นคุณภาพส่วนมากเราจะวิ่งตรงไปชะอำจะมีแบบเด็กที่วิ่งตรงนี้มาเลยเนี่ยกับปลาหมึกเนี่ยเอาขึ้นมาเราก็ต้องมาทำเองอะไรเองเงี้ยไม่เอาปลาหมึกที่อยู่ตลาดที่เขาขาวที่เขาใส่ยาใส่อะไรมาเนี่ยที่ร้านจะไม่เอาเลย